ครับวันนี้เป็น Day สิบสอง ของการเดินทางนะครับ วันที่ สิบสอง ของเราแล้ว เมื่อวานก่อนหน้านี้นะครับ เราอยู่กันที่ Munich ถึง สี่ คืนด้วยกันนะครับ วันนี้เราจบจาก Munich แล้วเราก็จะลงใต้นะครับ ลงใต้ มาถึงเมืองเข้าเขต Austria นะครับ คือเมือง Innsbruck ก่อนที่เราจะกลับเข้าเยอรมันกันอีกครั้งหนึ่ง มาแวะที่ Innsbruck ก่อน ข้างล่างเนี่ยคือเส้นแบ่งเขตประเทศ นะครับ ต้องบอกว่าขอบคุณ Flixbus มากนะครับ เพราะว่าทำให้ฝันของเราเป็นจริงในส่วนของ Innsbruck นะครับ เพราะว่า ค่าค่าเดินทางด้วยรถไฟเนี่ยแพงมาก นะครับ ก็คือเพราะว่าถึง เอ่อการที่เราจะนั่งรถไฟข้ามประเทศเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะใช้ Bayern Ticket มาลงที่เมืองชายแดนอย่างมิสเทนวาลตรงนี้ได้ก็ตามเนี่ยนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องเสียค่ารถไฟอีกธรรมดาอีกต่อหนึ่งจากมิสเทนวาลมา Innsbruck นะครับ ซึ่งค่าเดินทางโดยรวมแล้วเนี่ยน่าจะ ห้าสิบถึงหกสิบ ยูโรต่อสองคนเป็นอย่างน้อย แต่สำหรับ Flixbus เนี่ยค่าเดินทางถูกมาก นี่เป็นเว็บเว็บไซต์ของ Flixbus นะครับ สังเกตว่าค่ารถต่อคนนะครับ เพียงแค่ แปด ยูโรเท่านั้น สองคนก็ สิบหก ถูกโคตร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 
ทำไมต้องทำเสียงตื่นเต้นเหมือนไปโฆษณาให้เขา
เอาก็เขาก็เป็นเพราะเขาทำให้ความฝันของเราเป็นจริง เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยภรรยาคงไม่อนุมัติให้มา Innsbruck เพราะว่าค่ารถไฟสมมุติว่าเราใช้ Bavaria Ticket ก็ตามนี่นะครับ ค่ารถไฟรวมแล้วเนี่ยก็น่าจะห้าสิบกว่า ยูโรต่อสองคน
ภรรยาคุณคงงกมากเลยเนาะ
อืมนั่นแหละ Innsbruck ยังไงก็เป็นเมืองที่อยากจะมาให้ได้ เพราะว่าอยากจะมาดูความสวยงามของเมืองนะครับอ่าทีนี้ครับก็ตอนนี้การเดินทางจากภายในเมือง Munich มาขึ้น Flixbus นะครับ เราก็จะต้องซื้อตั๋วเที่ยวเดียวนะครับ มาขึ้นรถไฟที่สถานีนี้มุนเชนเบิร์กแอมแรมนี่นะครับ เป็น S-Bahn นะครับ แล้วมันก็จะฟืบขึ้นไปลงที่สถานีถัดจาก Hauptbahnhof ไปสถานีหนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ลง Hauptbahnhof นะครับ ถัดไปอีกสถานีหนึ่งมุนเชนแฮกเกอร์บรูคเกอร์นี่นะครับ เสร็จแล้วก็เดินขึ้นไปทางด้านบน ก็จะเป็น Central Bus Station หรือ แซด โอ บี ของ Munich นั่นเอง แซด โอ บี คือท่ารถของแต่ละเมืองของเยอรมัน อยู่ใกล้ๆกันเดินขึ้นไปสักประมาณร้อยกว่าเมตร ก็ถึงท่าขึ้นรถ Flixbus ที่ Munich แล้วนะครับ ครับสำหรับเมือง Innsbruck นะครับ ตอนนี้เส้นเขียวๆคือ Flixbus ที่เราเดินทางมา แล้วพรุ่งนี้เราก็จะใช้บริการ Flixbus กันอีกครั้งหนึ่งในการกลับเข้าเขตแดนเยอรมันนะครับ ก็ ถ้าสถานีรถไฟ Innsbruck Hauptbahnhof ก็อยู่ตรงนี้ สังเกตว่าทำไมใช้คำว่า Hauptbahnhof เหมือนกับเยอรมัน เพราะว่า เคยเป็นอาณาจักร ที่ใช้ภาษาเยอรมันเนี่ย ที่อยู่ติดติดกันมาก่อน คือทั้งเยอรมันและ Austria เนี่ยจะใช้ภาษาเดียวกัน นะครับ ก็ทีนี้ เราไม่ได้ไม่ได้มาทางรถไฟ แต่ว่าเรา Flixbus เรามาจอดตรงถนนใกล้ๆสถานีรถไฟ ซึ่งโรงแรมของเรานะครับ ก็จะอยู่ใกล้ๆอยู่แล้ว เป็นโรงแรมที่แพงที่สุดในทริปของเรา ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ไม่เป็นไรยอม สักครั้งหนึ่ง ละ ก็ สามพันแปดร้อย โอ้ <laughs> กระเป๋าแฟบเลย โรงแรมคือส่วนใหญ่โรงแรมที่เราพักเนี่ยจะอยู่ สองพัน ต้นๆจะเป็นส่วนใหญ่ ก็มีแต่โรงแรมนี้แหละแพงโดดขึ้นมาแต่ไม่เป็นไร
เพราะมันไม่
มันแทบจะไม่มีให้เลือกเลย แพงทั้งนั้นนะโรงแรมนี้ไม่ใช่ว่าอยากจะเอาแพงหรืออะไร โรงแรมที่เมืองเนี่ยแพงทั้งนั้นเลย อาจจะก็จบเรื่องโรงแรมนิดนึงก็จากโรงแรมปุ๊บการเดินทางในเมืองเมือง Innsbruck เนี่ยสังเกตว่าเมืองก็ไม่ใหญ่นะครับ เมืองเล็กๆเท่านั้นเอง เราก็ใช้การเดินเอานั่นแหละ การเดินเอาทีนี้โรงแรมของเราเนี่ยเขาก็ตั้งอยู่ติดกับถนนสายหลัก คือเป็น shopping street ด้วยนะครับ ในเมืองพอดี ก็เพียงแค่ออกจากโรงแรมแล้วเพียงแค่เดินขึ้นไปทางนี้ ข้างบน สุดเท่านั้นเอง เอ่อ attraction เด็ดที่สุดของเมือง Munich ก็คือพระราชวังของราชวงศ์ฮับส์เบิร์กนะครับ คือพระราชวังฮอฟเบิร์ก Innsbruck อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้ พระราชวังฮอฟเบิร์ก Innsbruck ต้องบอกว่าจะมีคำว่า Innsbruck ด้วยเพราะว่ามันมีที่เวียนนาอีกที่หนึ่งนะครับ ค่าเข้าก็ไม่แพงเพียงแค่เก้ายูโร เสียดายที่ Austria เขาไม่มีตัวปราสาทให้เหมือนกับเยอรมัน แต่ก็ค่าเข้าไม่แพงก็ไม่เป็นไรหยวนๆนะครับ ก็เราก็จะตรงขึ้นไปจนถึงพระราชวังฮอฟเบิร์ก แล้วเราก็เดินเที่ยวในแถบนี้ อาจจะเลยไปจนถึงข้างบนด้วย เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็เดินเลาะตามแม่น้ำอันนี้แม่ชื่อว่าแม่น้ำอินส์นะครับ บ้านเรือนแถบนี้เนี่ยจากที่ดูในรูปก็สวยงามนะครับ เราก็จะเดินดูแม่น้ำอินส์
แล้วเราเข้าชมพระราชวังข้างในไหม
อ๋อแน่นอนก็ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือ
ใช้พาสอะไร
เออไม่มีพาส ค่าเข้าคนละเก้ายูโรก็ไม่แพงมาก
อ๋อ
ก็แปลกอย่างหนึ่งว่า attraction ใน ยุเอ่อในในสอง ออสเตรียกับเยอรมันเนี่ยค่อนข้างถูกจริงๆแล้ววังที่เราผ่านผ่านมารวมทั้งที่เรากำลังจะไปเนี่ยค่าเข้าส่วนใหญ่ก็เอ่ออย่าง Residence Munich ก็สิบสองยูโรอย่างเงี้ยนอยชวานสไตน์ก็สิบสองยูโรโฮเอนชวานเกาก็สิบสองยูโรอันนี้เก้ายูโรก็ไม่แพง
เก้าคูณสี่สิบได้
สามร้อยหกสิบ
วัดพระแก้วเท่าไหร่
ห้าร้อย สำหรับต่างประเทศเอ๊ะทำไมมันต่างกันขนาดนี้วัดพระแก้วเขาก็ไม่ได้ให้ดูหมดทุกส่วนด้วยนะ เขาเก็บแพงกว่าวังในยุโรปซะอีก เราก็จะเดินเลียบแม่น้ำ Innsbruck เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็จะตัดเข้าเขตเมืองเก่าเราก็จะเดินให้ทั่วเขตเมืองเก่าเลย ก่อนที่จะจบวันนี้ ก็คือเราได้เดินชมกันทั้งวันแน่นอน เราเลือกออกตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งก็เพราะว่าต้องการมาถึงให้เร็วที่สุด นะครับ อ่า อันนี้ให้ดู attraction กันอีกนิดนึงนะครับ โรงแรมของเรานี้ข้างล่างนะครับ สีน้ำเงิน หมุดสีน้ำเงินนี้นะครับ เราก็เพียงแค่เดินขึ้นไปนะครับ ตามถนนมาเรียเทเรเซนสตราเชอร์นี้นะครับ ก็เป็นถนนสายช้อปปิ้งด้วยมีตึก บ้านช่องที่สวยงามมากๆ เดินตรงขึ้นไปนะครับ ก็จะผ่าน อนุสาวรีย์อันนี้นะครับ ไม่อ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ขึ้นไปทางด้านบน ก็จะเป็นกลุ่มของสถานที่ท่องเที่ยวในเมือง Innsbruck นะครับ มีมีไม่มากแต่ว่าเราเน้นก็คือมาดูบ้านเรือน แล้วก็ดูแม่น้ำ บ้านเรือนรอบแม่น้ำอินส์ อ่านี่ก็คือเจาะขึ้นมาเฉพาะทางด้านบนนะครับ ที่จุดเด่นก็คือแน่นอนพระราชวังฮอฟเบิร์กนะครับ แล้วก็ ดอมดอมก็คือมหาวิหารประจำเมือง จะมีเกือบทุกเมืองนี่แหละนะครับ แต่ไม่รู้ทำไม Munich ไม่มีดอม แต่คงจะมีอะไรที่ใหญ่คล้ายๆดอมอยู่เยอะแยะก็เลยไม่ได้มีเรียกดอมนะครับ ก็นั่นได้มี Golden Roof หลังเอ่อ ก็ตามชื่อเขานะครับ ก็เหมือนจะเป็นเอ่ออพาร์ตเมนต์ที่จักรพรรดิเคยมาอยู่ แล้วก็มีการทำหลังคาทองคำเอาไว้นะครับ อ่าแล้วก็ ตรงนี้คือคือพระราชวังกับดอมก็อยู่ข้างบน Golden Roof ก็ข้างบน แล้วก็ข้างล่างลงมานิดนึงก็คือเป็น Town Hall นะครับ Town Hall ก็คือตรงจุดนี้ นะครับ ก็หมดแล้วไม่มีไม่มีอะไรมากเดินอยู่แถบๆนี้ไม่นาน
มันก็เหมือนเป็นเมืองเล็กๆสถานที่ท่องเที่ยวก็อาจจะน้อยๆนิดเดียวเองแล้วจะมาทำไมเนี่ย
ก็ อย่างที่เคยบอกนะครับว่า จุดสำเอ่อเขาเรียกว่าเป้าหมายไกลการท่องเที่ยวของเราเนี่ย ในการมายุโรปเนี่ยก็คือมา ชมบ้านเมือง บ้านเมืองเก่าตึกรามบ้านช่องคือ attraction ต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเหมือนจุดที่เรา คล้ายๆกับว่า mark เอาไว้ว่าจะไปเฉยๆแต่ว่าระหว่างทางเดินน่ะ ก่อนจะไปถึงสถานที่นั้นๆน่ะ มันมีความสวยงามใช่ไหมครับอันนี้ ของอย่างของประเทศเราเนี่ย มีสถานที่สวยงามแต่ว่าระหว่างทางที่ไปถึงอ่ะ ไม่สวยสักเท่าไหร่ ใช่ไหมครับมีบ้าน ดูไม่ดีอยู่สองข้างทางระหว่างขับรถหรือนั่งรถไปอย่างเงี้ย
ลำบากเดินทาง
เดินทางก็ลำบาก แต่ว่าอันเนี้ยเขา ระหว่างทางอย่างเช่นเรานั่งรถไฟมาเนี่ย เราก็เห็นไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือสวนฟาร์มต่างๆเนี่ยสวยทุกอย่างวิวทิวทัศน์สวยนะครับนี่พอเราอยู่ในเมืองก่อนที่เราจะเดินถึงอย่างเช่นเดินระหว่างทางเดินไปถึงพระราชวังอย่างเงี้ยก็มีบ้านเรือนที่สวยๆคลาสสิก คือเรามาชมความคลาสสิกสวยงามของบ้านเมืองของเขา นะครับฉะนั้นต่อให้เมืองนั้นเนี่ย ไม่ได้มี attraction เด็ดๆแต่ว่ามี วิวทิวทัศน์ในเมืองเก่าคือโอทาวที่สวยงามเนี่ยเราก็อยากจะมา แต่จะค้างหรือไม่นั่นอีกเรื่องหนึ่งขึ้นอยู่กับความเยอะ
คือดูจากแผนที่มันไม่รู้หรอกใช่ไหม
ใช่ดูจากแผนที่ไม่รู้หรอกต้องไปชมสถานที่จริง บังเอิญว่าจริงๆแล้วตอน เด็กๆเคยเคยได้มีโอกาสไปมาบ้างก็เลยรู้ว่ามันสวยแค่ไหนก็แต่ตอนนั้นไปทัวร์ก็ ไม่รู้สึกไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ รู้สึกอยากจะสัมผัสมากกว่านี้อีกครั้งนี้ก็ตัดสินใจไปเอง